สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 27 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากอดีตปู่โขงเจียมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วก็มีแนวทางมาฝากแล้วก็มีความฝันมาเว้าสู่ฟังพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้งวดมื้อวันที่ 1 กันยายนนะคะ แนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะสิมีตัวใดแน่ปู่แล้วสิฝันว่าจังใดในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ค่ะใกล้แล้วเด้อค่ะปู่ก็เลยมาถามเบิ่งอันนี้27แล้วค่ะปู่
อัน จะว่าจะหัวอยู่ <laughs> มาสิเว้าอยู่ว่าอันโทรไปบอกให้อัดออกคลิปบ่ วะฝันมือนั้นนะมือคืนวาน
ค่ะ
ฝันว่าคุ้ยน้อย
ค่ะ
คุ้ยน้อยมายืนกวมโปหันนอนอยู่ปรากฏว่านอนอยู่ในขี้ดินและนอนในห่มใหม่
ค่ะ
จังมันมาแต่ใช้คุ้ยน้อยยางมาแล้วมายืนกวมกวมปั๊บเลย
ค่ะ
มายืนกวมมาแนมเบิ่งว่าหยังมายืนกวมเฮ็ดหยังวะ
<laughs> ค่ะ
มันก็คือจังมันสิเต็งนี่ว่าเด้เลยหูเมื่อ
ค่ะ
อ้าวมาเป็นแนวนี้วะ ว่าในหูเมื่อเกิดมา ก็มาบอกให้ยายฟัง ว่าฝันว่าคุ้ยหน่อยมายืนกวมนี่มันสิเป็นอิหยังอยู่บ่เหรอวะเขาถือเลขดูพะโล ถืออาเก่าก็ถือแม่งก็เบื่อจับแขนมันก็ถือกัน
ค่ะ
ก็มาถือกัน8228อีกคันตี้เลขหอย
ค่ะ
เพราะอันยางไปกรีดยางยางไปเหยียบหอยเมื่อนึงเหยียบหอยเลยก็เรียกว่าโอ้ยมัน มาหยังนี่ มันคือบุหรี่ บัดยางไปที่กรีดยางอีกไปเห็นหอยจับอยู่นี่ กระโปงยางหันหน้าก็เลยตีเป็นเหล็กหอย
ค่ะ
ก็เลยจับเหล็กหอยมาตีว่า024282
ค่ะ
นั่นแหละ ป่านนี้ก็ เอาเมื่อบอกเขาฟัง
ค่ะ
เมื่อบอกเขาฟังแล้วเขาก็เลยซื้อเลขเล่า ซื้อเลขเล่าอันมือว่านนี่แหละ
โอ้หมู่บ้านมัน82แล้วค่ะปู่
แมน เขาก็ซื้อเบิดที่น้ำหอยเนี่ย024282มันออก8224เป็นบ่
ค่ะ
มาแล้วทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าปู่ก็บ่ซื้อของปู่ซื้อแล้วอัน มือวันอย่างนี้นะวันหยัง วันศุกร์หันมันออก28ถึง82มื้อนั้นก็ได้
โอ้อัน ที่มันออก8254นะบ่ครับปู่
แม่นหันและปู่ถือที่หันก็ได้
เออมันออกอันมือวันศุกร์เหรอวะค่ะปู่
แม่นแม่นแม่นก็เลยบอกว่าท่านะยังสิออกดูแท้เว้านะ
ค่ะ ค่ะ
มากันเขาก็ไปตื่นเลยกัน น้ำซัดหันน้ำเหล็กกล้วยหันที่ ของไปออกเขาฟัง
ค่ะ
ว่ากล้วยหน่อยมายืนกวมหัน มานี่จดเด้อโอ้สิบอกน้ำซัดเหล็กกล้วย
ค่ะ
เหล็กกล้วยมันบ่ได้ออกคิดว่ามันต้องหอดไทยนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันออกตั้งแต่อันอายุ อันวันที่ปูเกิดที่เขามันยืนกวมปูหันปูคิดว่ามันเหล็กอยู่ในโตปูนะ
ค่ะ
ของขั้วแห่งกระสุนเก่าปูกระสุนเก่าคือกัน บัดนี้ วันเกิดปูข่อยวันที่28 ความหมายเห็นนะ
อืม ค่ะ
มันเลยดอกเล่าอีหลีบ่านี่
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะว่าท่านท่านเกิดเลขกล้วยมันต้องหอดไทยเบากับเขานะ
ค่ะ
บาดนี้เลขกล้วยหันจดเด้อ
ค่ะ
09
09ค่ะ
49
49ค่ะ
89
89ค่ะ
อันละมีสามตัวสามหัว มานี่ก็เลขห้อยนี่คันที่จดเอาอีกก็จดไปโหลดเพราะว่ามันเลขห้อย
ค่ะ
มันออกอีกก็ออกได้คืออะไรไทยก็ได้เนาะ
ค่ะ
02
02ค่ะ
42
42ค่ะ
82
82ค่ะ
นี่ละนี่จำนี่ละ เพราะว่า42นี่มันตรงกับเลขทะเบียนรถปูได้ระวังได้สำคัญได้ออกดูดู
ออกดูอีหลีรถปูนั่นค่ะ
แม่นมือนั่นก็ออกยังออกทิศท้องหรือออกยังแหละจุดก่อนก็ได้
ค่ะ
ออกดูนี่บาดนี้ย้ายกับพันก็ขึ้นเดียวกันแหละพัน แล้วพันนั่นเบื่อ ขึ้นว่าเนี่ยน้ำกันแหละก็ปูพันว่าขั้วยืนโค้มมันเล่าอันพันว่าเขามาบอกเป็นโตเลยสิ
อืม
21 21กับ28นะ
ค่ะ
การแรกเขาก็เลยเอาไปสื่อเล่าเลยออกกิริของเรา
โอ้ยยายแล้วก็ฝันคิวเนาะเนาะ
แมนเราพันย่ามได้ออกเนี่ยมันจะว่าโอ้เราก็แน่นอนของเราเลย
อืม
เพราะว่าเราทำสมาธิเด้
ค่ะ
เพราะว่าเรามันทำสมาธิมันนั่งภาวนานะ
ค่ะ
จิตเราก็ที่นี่
โอ้คักเลย ของยายก็ได้เนาะค่ะ
แมนเวลาได้นิมิตฝันมันที่ความจริงมันที่ปรากฏอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่พอทำปูสวงบวชกันเวลาฝันนี่มันที่ เห็นบ่สวงปูบวชอ่ะ
ค่ะ
มันที่เขา ดูที่สุดนะมันที่ผ่านอ่านนะ
ค่ะ
มันเป็นแนวน่ะ ได้เวลามัน
อัน5 นาทีนะคะปู่แต่ว่านั่นก็บ่เป็นหยังค่ะปู่เดี๋ยวคนนั้นไปเว้าตื้มก็ได้ค่ะปู่
โอ้
ค่ะ
แล้วก็มีเท่านั้นแล้วก็ให้พี่น้องเขาไป เตียงเมืองไปจับสลากเมืองก็ได้เธอเขาได้คือปูเห็นว่าปูก็ยังได้ลอตเตอรี่ยังได้ตามต้นหาตามต้นหลังเหลืออยู่นี่
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู่
นี่ก็มาไหวนี่หาไว้เลยก็ที่บอกมันเนี่ยบ่ฝันดีอยู่ตลอดอยู่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าถ้ายายแล้วบอกฝันว่าขั้วยืนขั้วมันถือเหล็กหรือพระเจ้าคนละ
แย่ละว่าแล้วค่ะ
แม่นมันบ่เป็นลอตเตอรี่มันเขาหรือบ่เพิ่นว่านะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนความขัดเพิ่นว่า
อืม
มันก็บ่แน่คือกันแหละวะ
ค่ะฟังเบิ่งเนาะค่ะ
มันก็แล้วแต่วาสนานี่แหละเพราะว่าเคยปฏิบัติมานะ
ค่ะ
เจอกรรมเก่ากรรมใหม่มันหนุนให้
ค่ะ
ก็คือจะถือมาอยู่ตลอดอยู่นะ
ค่ะปู่แม่นค่ะ
แต่กาปูถือมาถือมาตลอดได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าหนักบ่มีเห็น เงินหลายคือเขาถือละ10แต่ละหาไปสิแล้ว
ว้ายค่อยๆกินไปกันตัวปู่เด็กคนไหนทุกมื้ออยู่
มันก็ได้อยู่ตลอดอยู่
ค่ะ
พอได้ใจนี่มัน
ค่ะใคร
เอาแค่นี้เนาะแค่นี้เนาะ
จ้าจ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะปู่สวัสดีค่ะโชคดีค่ะปู่ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี่ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะมื้อนี้ปู่แล้วก็มีแนวทางมาบอกสู่ฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางก็สิมี น้ำสัตว์สองอย่างค่ะน้ำควายแล้วก็น้ำหอยนะคะพี่น้องคะ เอาน้ำควายมี3คู่มี094989ค่ะน้ำหอยมี024282นะคะ ส่วนของยายภรรยาของอดีตปู่โขงเจียมนะคะ21กับ28เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมแล้วก็แนวทางของยายโขงเจียมนะคะก็มีซ้ำนี่สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไป พิจารณาเบิ่งค่ะนะคะพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมแล้วก็ยายโขงเจียมนะคะอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันค่ะลำลำเรื่อยๆแห้งๆปังๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแบบในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ